ต้มปลาฮ้อนๆพี่น้อง สุดยอดครับผม
แซ่บแซ่บ
น้ำเดือดแล้วใส่ข่าตะไคร้หอมแดงไปครับผม เสร็จแล้วครับผม น้ำเดือดๆนะครับใส่ปลาลงไปครับผม ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยครับผม ปลานี่2ตัวนะครับเนี่ย ลุงเอ็กซื้อมา100 กว่าบาทครับผมที่นี่ปลาทับทิมก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ครับผม ใส่ลงไปนะครับแล้วยังไม่ต้องคนนะครับปล่อยมันให้เดือดครับผม เดือดแล้วครับผมแล้วก็ใส่เกลือลงไปนะครับ ต้มแบบนี้ลุงเอ็กจะเอามาปรุงข้างนอกเอานะครับลุงเอ็กจะไม่ใส่พริกไม่ใส่ไม่ปรุงไปเลยครับผมเพราะว่าเวลามันเหลือเรา มันไม่บูดครับผม เสร็จแล้วก็ใส่ของแซ่บของนัวลงไปครับผม ตามด้วย รสดีครับ เสร็จแล้วก็ช้อนฟองออกสักหน่อยครับผม ปลาสดๆใหม่ๆเลยนะครับ เนื้อหวานเจี๊ยบครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผมต้มปลานะครับเดี๋ยวมาปรุงข้างนอกเอานะครับลุงแอ๊กจะไม่ปรุงไปในหม้อนะครับ มะนาวมาบีบเอาครับผมเพราะว่าต้องไปตักไปถวายพระนะครับ ทำบุญให้แม่ครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ
เสร็จเรียบร้อยครับผมกับข้าววันนี้นะครับต้มยำปลาทับทิมนะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำพริกปลาร้าถ้วยใหญ่นะครับมีหมูทอดกระเทียมด้วยนะครับ ข้าวเหนียวนึ่งจากยโสธรครับผม ก็มีผักกระเจี๊ยบต้มนะครับผักบุ้งต้มครับผม บวบงูแล้วก็มะเขือต้มนะครับ มาเด้อพี่น้องแซ่บๆน้ำกันครับผม กับข้าวบ้านๆนะครับกับลุงแอ๊กพาแซ่บนะครับ นี่แหละครับแนวอยู่แนวกินเฮาบ่ต้องหรูหราครับผม ผักน้ำพริกนี่สุดยอดแล้วครับผมป่นปลาเฮา แต่ทางภาคกลางเขาก็สิเอิ้นน้ำพริกปลาร้าเนาะครับเนาะบ้านเฮาก็เอิ้น ป่นปลาหั้นแหล้ว แล้วแต่ความชอบนะครับเนาะถ้าทางอีสานเราก็ไม่ต้องใส่มะนาวนะครับเนาะ ถ้าทางภาคกลางเขาก็จะบีบมะนาวหน่อย
มาเถอะครับเด้อข้าวนำกันครับผมพริกปลาร้าที่ทำให้แม่ครับผมไปถวายในเพลพระมาแล้ว เหลือก็แบ่ง กินข้าวเช้ากันครับผม วันนี้
จัดไป
ฝีมือตัวเองอร่อยไหมเนี่ยตำพริกปลาร้า
อืม
แซ่บหลาย
แซ่บ
แซ่บบ่ แซ่บ
แซ่บมาก
นี่ต้มปลาครับผมปลาทับทิม
มาเรามากินต้มปลากันต้มปลา
กับข้าวบ้านๆพี่น้องมา หมูกินปลาพี่น้อง
อืม อืม แซ่บ
มะเขือต้มไม่กิน
กินเยอะๆยาย
กินมะเขือดิบนี่แหละเยอะแล้วแหละ
มะเขือต้ม กวับเข้าให้ครับผม เคี้ยวใหญ่เลยครับ เหงือกเคี้ยวเช่นเคยครับ มาเลยครับเด้อแซ่บๆเหมือนกัน กับข้าวบ้านๆครับผม กินน้อยนะ กับข้าวกับปลา แต่ทำไมบวมเอาบวมเอาเนี่ย ลองจะคำนะพี่น้อง จำปนนี่แหละน้ำพริกปลาร้า ปนปลาบ้านเฮาครับผม ปลาจำหลายๆเนี่ย โอ้ นี่โปเล่ากินข้าวเหนียวเป็น เล็บเป็นไรนะ
ประตูหนีบ
<laughs> สมน้ำหน้า ทำงานประตูหนีบครับ เจ็บเลยห่อเลือดเลยเนาะ ไม่หายครับ ต้มปลาฮ้อนๆพี่น้อง สุดยอดครับผม
แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บพี่น้องพริกปลาร้าก็แซ่บ หมูทอดสักหน่อยครับ ต้มปลาขาวจั๊วะสดๆใหม่ๆเลยครับผม ครับคำใหญ่ๆเลยครับผม คลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกการติดตามรับชมนะครับชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ลุงแอ๊กพาแซ่บเช่นเคยครับ บ่ทันอิ่มดอกพี่น้อง เดี๋ยวสิกินต่ออยู่ครับ มันแซ่บหลายครับผมโอ้ย ต้มปลากันยังเหลืออยู่พี่น้อง ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อรวยๆเฮงๆปังๆทุกท่านครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ
กินน้ำอ๋อยากิน